พร้อมแล้วบอกนะ
พร้อมค่ะ
หินอินเตอร์ พร้อม
พร้อม เปิดประสบการณ์ใหม่กับซอส plant-based ผักกาดหิน วีแกนอร่อยจากธรรมชาติ Discover a new experience with plant-based mustard green sauce, a deliciously natural vegan option.
ความอร่อยมาพร้อมกับสุขภาพดี ผลิตจากวัตถุดิบในท้องถิ่น อร่อยสบายใจ
ไร้ผงชูรส
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านที่เคารพ พวกเราผู้ประกอบการซีแซดฟู้ดวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับหินอินเตอร์ หรือวาซาบิเมืองไทย นวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพ ผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น จากไอเดียเล็กๆ ในห้องเรียน เราหว่านเมล็ดพันธุ์ผ่านศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ จนเติบโตเป็นธุรกิจ และสร้างรายได้แตะหลักหมื่นเพียงไม่กี่เดือนค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราต้องขอแนะนำให้รู้จักกับพี่ข้าวปั้นค่ะ เป็นเชฟที่จะมานำเสนอวิธีการทำซอสของเราให้ดูแบบสดๆ กันเลยวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะหินอินเตอร์นะคะ มีวัตถุดิบหลัก 12 ชนิดค่ะ และแน่นอนนะคะพระเอกของเราก็คือ
ผักกาดหินค่ะ
และมีอะไรอีกบ้างคะน้องกาฟิล
นอกจากผักกาดหินนะคะ ก็ยังมีสมุนไพรต่างๆ อีกค่ะ ทั้งน้ำมันมะกอกค่ะ กระเทียมหอมแดง น้ำมะนาวแล้วก็เป็นเกลือหิมาลัยอีกด้วยค่ะ
ค่ะ วิธีการทำนะคะก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ล้างให้สะอาด หั่นให้พอดี ผัดให้มีกลิ่น
หอมหอม
และปั่น
ให้เนียนละเอียดค่ะ
และเคี่ยว เพื่อทำลายจุลินทรีย์ก่อโรคค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีวัตถุ
กันเสียค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าแค่นี้ก็สามารถเสิร์ฟผักกาดหินของเราที่เป็นซอสวาซาบิเมืองไทยค่ะ ทานกับซาซิมิปูอัดได้แล้วค่ะ แต่โปรโมชั่นวันนี้นะคะ 1 กล่องค่ะ 40 บาทค่ะ และ
ซื้อ 1 ขวด
แถม 1 ซองค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ไม่จำเป็นต้องไปบินไกลที่กินอยู่ญี่ปุ่น หรือวาซาบิที่หัวแพงๆเลยค่ะ ก็สามารถมาทานวาซาบิเมืองไทยได้ค่ะ ที่นี่หินอินเตอร์ซอส plant-based ผักกาดหินค่ะ ยกระดับความอร่อย ด้วยพลังจากธรรมชาติ ไปกับพวกเรา หินอินเตอร์ซอส plant-based ผักกาดหิน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ